เรื่องสั้นประกันสังคมในวันนี้นะครับ ก้องถูกเลิกจ้างกระทันหันนะครับ ดีที่มีเงินกรณีว่างงานอยู่จากประกันสังคมทำให้อยู่รอดได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ก้องเป็นพนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง เขาทำงานอย่างตั้งใจในทุกๆวัน แต่เดือนนี้เศรษฐกิจไม่ดี บริษัทเริ่มมีปัญหา วันนี้ก้องได้รับจดหมายแจ้งเลิกจ้าง เขารู้สึกช็อกและกังวลใจ แต่ต้องตั้งสติเพื่อหาทางออก ก้องกลับบ้านและค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคม เขาพบว่าเขาสามารถยื่นรับเงินชดเชยว่างงานได้ ก้องนำเอกสารไปยื่นใช้สิทธิที่ประกันสังคม เจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำขั้นตอนอย่างละเอียด ในช่วงเวลานี้ก้องใช้ชีวิตอย่างประหยัด พร้อมมุ่งมั่นหางานใหม่ ไม่นานนักก้องได้งานใหม่ที่เงินเดือนดีกว่าเดิม เขาเรียนรู้ว่าความอดทนและการวางแผนช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น อ่านะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องสั้นก่อนอื่นนะครับ เราแยกเป็นสองประเด็นก่อนกรณีเลิกจ้าง หากเราถูกเลิกจ้างนะครับ เราไม่ได้ลาออกเอง เพราะฉะนั้นเมื่อถูกเลิกจ้างนะครับ เราจะได้รับเงินชดเชยจากนายจ้างด้วยนะครับ โดยเงินชดเชยตามระยะเวลาการทำงานนะครับ อย่างเช่นทำงานมานะครับ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี ก็ได้รับเงินชดเชยอย่างน้อย สามสิบ วันนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง เดือน ครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปี ได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วัน ครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปีนะครับ ได้เงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบ หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้เงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้เงินชดเชย สามร้อย วัน ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันนะครับ สามารถเรียกร้องค่าชดเชยนะครับ เงินชดเชยได้กับนายจ้างเลยนะ นายจ้างจะมาบอกว่าไม่มีนโยบายจ่ายเงินชดเชยนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีจะเอาเงินที่ไหนไม่จ่าย อย่านะครับ ผมเคยเจอนะ อันนี้ประสบการณ์แอดมินนะครับ แอดมินตอนทำงานใหม่ๆ ทำงานแรกๆ เป็น first jobber ใหม่ๆ เนี่ย โหย บริษัทที่ทำงานเป็นบริษัทขนาดเล็กมาก แล้วก็เขาไม่ไหว พอเขาไม่ไหวปุ๊บ เขาก็บอกให้แอดมินเนี่ยไปหางานนะครับ ไปหางานงานใหม่ แล้วก็ออกไปเอง โดยที่ไม่มีค่าชดเชย ไม่มีเงินอะไรให้เลย ด้วยความเป็นเด็กมาก แอดมินเป็นเด็กมาก ก็เลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้คิดอะไร ทั้งๆที่แอดมินทำงานมา สาม ปีแล้ว อย่างน้อยต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนาะนะครับ หรือประมาณ เอ่อ ได้ คือต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันน่ะนะครับ อ่า นะ แต่ก็พลาดไป เสียไปเลย เสียโอกาสไปเลยนะครับ อ่ะ สำหรับนี่คือเงินชดเชย อีกส่วนหนึ่งคือเงินกรณีว่างงาน เนื่องจากเรานะครับ ถูกเลิกจ้างนะครับ ถูกเลิกจ้างนะครับ สิทธิประโยชน์เงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับ เราจะได้รับกรณีถูกเลิกจ้างจะได้นะครับ ปีละไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับหรือหกเดือนโดยประมาณในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยโดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำนะครับเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทและฐานเงินสมทบสูงสุดเดือนสูงสุดฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตัวอย่างเช่นผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะได้รับ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับนะไปเรื่อยๆนะเป็นเวลาหกเดือนนะครับเข้าข้อนี้เลยถูกเลิกจ้างแต่ลาออกเองก็จะได้เช่นเดียวกันจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเก้าวันอ่าเก้าสิบวันไม่ใช่เก้าวันเก้าสิบวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นเราจำไว้นะนี่จะได้สองก้อนแล้วนะครับ เงินชดเชยกรณีถูกเลิกจ้างกับเงิน ทดแทนระหว่างการว่างงานจากประกันสังคมนี่นะครับอย่าลืมนะสองข้อนี้นะครับไปรับมาซะดีๆนะครับไปรับมาเลย นะส่วนเงินอื่นๆก็จะเป็นเงินเอ่อ Provident Fund สำรองเลี้ยงชีพอะไรอย่างเงี้ยท่านถ้านายจ้างเขาส่งให้อะนะ นะครับถ้าไม่ส่งให้ก็ไม่มีนะครับมันก็จะมีแค่สองก้อนนี้แล้วก็หางานใหม่ใครที่ตกงานถูกเลิกจ้างอยู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับขอให้เจองานที่ใช่นะครับงานที่ใช่งานที่ดีนะครับแล้วก็อยู่กับมันได้เรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตราสี่สิบนะครับมาตราสามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ